สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่3ธันวาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่3ธันวาคมครับเลข3ตัวบนออก009 009เลข2ตัวล่างออก89 89ครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่3ธันวาคมครับเลข3ตัวบนออก009 009เลข2ตัวล่างออก89 89ครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่3ธันวาคมครับเลข3ตัวบนออก009 009เลข2ตัวล่างออก89 89ครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่3ธันวาคมครับเลข3ตัวบนออก009 009เลข2ตัวล่างออก89 89ครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่3ธันวาคมครับเลข3ตัวบนออก009 009เลข2ตัวล่างออก89 89ครับ